สวัสดียามเช้าพี่น้อง หลังจากเข้าห้องน้ำเรียบร้อย ขับถ่ายเรียบร้อย นะ สวยหน้าสวยตาด้วย เอิบ อืม เมื่อคืนก็นอนประมาณ ห้าทุ่มนี่แหละ นั่งคุยกับเพื่อนๆ สมัย ม.ปลาย โอ้ ม่วนแรง ความหลัง นั่งคุยความหลังความลับกัน โอ้ อย่างม่วน โอ้ย ตอนนี้เราอยู่นครนายกครับ มากางเต็นท์ โอ้ บรรยากาศดีครับ ส่วยหน้าไปพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ครับพี่น้องสิพาไปเบิ่งบรรยากาศตอนเช้า มา นี่ก็ห้องน้ำ เข้าท่าของเพิ่นอยู่ สะอาดสะอ้าน คลาสสิกไปอีกแบบหนึ่ง <coughs> โอ้ ภูเขาพี่น้อง อากาศยามมื้อเช้า ตื่นขึ้นมาเราก็มาเจอ สีเขียว เจอภูเขาก็ สบายหูสบายตาอยู่พี่น้อง ก็ เฮ็ดงานมาเมื่อยเมื่อยเนาะ จันทร์ถึงศุกร์ ได้มา พักผ่อน ชาร์จแบตเติมพลังให้ชีวิต อืม เข้าท่าอยู่พี่น้อง เดินหญ้าเขียวๆ หุ่นผมนอนอยู่หุ่นเริ่มขึ้น เต็นท์สีเหลืองๆหุ่นแหละ เข้ามากับหมู่นะ มากับเพื่อนเปียก เพื่อนเปียกจานเปียก อีหลอนน้อย พร้อมลูกๆ เปียกก็มาพร้อม สามภรรยา นั่น จานเปียก ใครอยากเล่นน้ำ อ้าวทักทายนะ
อยากถ่าย เอายังเซเว่นดีกว่ากำลังสิสั่งของเซเว่น
ว่าเอา ต้มก็ต้มกิน
กาแฟกาแฟ
กาแฟที่อินวันมีอยู่ โอ้บรรยากาศ เนี่ยหมองอยู่หมองนอน ต้องเก็บ โอ้ยบักเดือ นี่เราก็จะเก็บไปตำ เสียนสอนพี่น้องเดือ โอ้เป็นกลุ่มเป็นพวง นี่แหละคนว่านครนายก ห้องบักเดือของแท้ โอ้ต้นบักใหญ่นี่พี่น้อง เนี่ยเล่นน้ำเหมือนขึ้น เขาบอกกับกลางเต็นท์ติดน้ำเลยครับสบาย น้ำกันใสใสน้ำมาจากภูเขาเลยพี่น้องน้ำมาจากตรงนั้น แถววังดักไข่เนี่ยน้ำตกสาลิกาเนี่ย แบบใสเลย มานี่มามาถือกล้องให้หน่อย เดี๋ยวพนงจะลงไปตรงนี้ จับกล้องถ่ายวิดีโออยู่
ไปตัดต่อเหรอ
ใช่ น้ำแบบใสเลยพี่น้อง ใส่ตากล่องมืออาชีพเล็กหน่อย ยอด น้ำแบบใสเลย ผมว่ากับตีลังกาเบิดมือ ธรรมชาติแน่นอน โอ้ย สุดยอดพี่น้อง มีโอกาสมาพักผ่อนนำผมเด้อ แบบม่วน นี่เด็กสร้าง
หน้าตาสนุกมาก
พ่อนุ่งตีลังกาปวดปวดทั้งตัวเลยเนี่ย
หน้าตา
ปวดหลัง
ตีลังกาทำไมต้องหลายรอบ
มันสนุกไง
<laughs>
บรรยากาศพี่น้อง
ลุงจะเล่นไหมเล่นน้ำไหม
เล่นเดี๋ยวพ่อนนท์เก็บ เก็บเต็นท์ก่อน
แต่ตั้งจะเล่นตั้งจะเล่น
อันก็เล่นได้แล้วขาย่อน นี่เขาเจ้าก็มากางเต็นท์ที่คือกัน เต็นท์ไผเต็นท์มัน บรรยากาศพี่น้อง โดยรวมก็ โอเคม่วนกันอยู่ แซ่บขึ้น โอ้โหบรรยากาศ พุ่นแถวพุ่นก็มี อีกแก๊งหนึ่งเพิ่นก็จัดเต็มคือกัน โอ้ยภูเขา สูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้อง โอ้ย เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวสิพาไปเที่ยวใหม่ ไปหาเลาะ บ่แม่นไปเที่ยวดอก หาเลาะ ไปนั่นไปนี่ไปเรื่อยนั่นล่ะ นี่มากางเต็นท์ก็ ก็ถือว่าก็ลำบากอยู่ เพราะมันร้อนทั้งฝนตก แต่ว่าก็ดีไปอีกแบบ มันมันดี มันมีการแก้ปัญหา มีการ เอาตัวรอด เฮ็ดให้เราแข็งแกร่งขึ้น เอาไว้ทริปหน้าเด้อพี่น้อง ฝาก กดไลก์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ผมแหน่เด้อ ช่องบ้านบ้านเรานี่ล่ะ หัดเฮ็ดใหม่พี่น้อง จักแม่นบ่แม่น YouTube ลงไปเท่านั้นล่ะ ลงไปงูงูปลาปลาลองเบิ่ง อ่ะ ลากันด้วยบรรยากาศ ภูเขา รถสูบ เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง จั่งเจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณหลายหลาย